Gold Shape Secret of Magic นวัตกรรมความเพรียวมหัศจรรย์
ชื่อยุพินหัสภาคค่ะชื่อเล่นชื่ออ้อ อาชีพที่ทำก็คือเป็นช่างเสริมสวยจากน้ำหนักตัวหลังคลอด ก็แปดสิบกว่าแล้วมันก็คือ แล้วทำหมันด้วยเป็นอะไรที่ลงยากมากพยายามจะลดเรื่องอาหารก็ดีเรื่องผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ว่าเราเคยซื้อมาทานก็ดีแล้วมันไม่ได้ผล ทานอะไรไปก็รู้สึกว่าทานนิดเดียวแต่เรารู้สึกว่ามันขึ้นน้ำหนักขึ้นตลอดอึดอัดใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวยใส่ผ้ายืดไม่ได้เลยปกติถ้าช่วงสาวๆนี่ก็คือเราก็จะมีอกแล้วก็มีเอวแต่ตอนนี้มันมีพุงแล้วมันไม่เห็นหน้าอกเลยอ่ะ ครั้งแรกที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ก็คือว่า เราได้ลองเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นกระเพาะแผลในกระเพาะนะคะทานผลิตภัณฑ์ของอาจารย์แล้วก็คือว่าเราได้ผลสำหรับเราก็คืออาหารเสริมนี่เราเราทานมา หลายยี่ห้ออะไรดังๆแบรนด์ดีๆเราทานหมดเพราะเราเน้นเรื่องสุขภาพและปลอดภัยพอสุขภาพเราดีแล้วก็คือ เพื่อนมาแนะนำก็ตัวนี้บอกต่อก็คือว่าของอาจารย์เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยนะชักสนใจอะไรล่ะความสวยความงาม ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ แล้วก็เห็นผลมาถึงทุกวันนี้ก็คือเป็นที่พอใจ ตอนนี้เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็สามารถเอามาใส่ได้แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะอย่าคิดว่า อายุตัวเองนี้อายุมากแล้วจะไม่สามารถที่จะลดได้ แต่วันนี้อ้อขอ confirm เลยค่ะว่า อายุน้อยอายุมากนี่สามารถลดได้หมดทุกคนเลยค่ะเชิญนะคะมาเข้าชมรมกับเราค่ะ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมพอจะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน